สวัสดีครับพบกับไทยสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้อีกเช่นเคยนะครับกระบะอีกแล้วครับลูกค้ากระบะยอดนิยมสำหรับประเทศไทยหรือว่าโซนเอเชียนะครับลูกค้ามันจะหนีไม่พ้น Toyota นะครับเนาะคันนี้จะเป็นคิวของ Toyota Vigo Champ อีกแล้วครับท่านนะ Toyota Vigo Champ คันนี้ครับเป็นรถปี 2013 นะครับลูกค้าตัวนี้จะเป็นสี standard ของเขาเลยก็สีบรอนซ์ทองนั่นเองครับตัวนี้อินเตอร์คูลเลอร์ด้านบนจะยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ห้องเครื่องตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า อลังการงานสร้างมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดหนึ่งตัวนี้ชึบนี่เป็นไงครับ ตัวนี้เป็นห้องเครื่อง D4D นะครับตัวเครื่อง D4D 3.0 เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของ Toyota ตอนนี้เลยแล้วก็การเก็บสีหรือว่าอะไรแทบจะไม่มีเลยนะครับคันนี้ สะอาดชัดเจนนะครับทุกจุดนะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงตัวเครื่องตัวแบตนะครับนะการันตีให้หมดนะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำกลับใหม่จมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนิดนึงครับตัวนี้นะตัวนี้มาพร้อมกับไฟตารุ่นแรกนะครับนะยังไม่เป็นโปรเจคเตอร์เช่นเคยนะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีตัว daytime นะครับเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก toyota จากศูนย์นะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ขอบ 17 นะครับนะสวยๆแบบนี้เลยไฟตาด้านข้างเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวตัวนี้สวยงามนะครับสีบรอนซ์ทองนะครับนะนี่ด้านในนะครับ นี่เปิดเข้ามาจะพบกับสีเบจตัดดำนะครับตัวนี้เป็นสีเบจตัดดำแล้วก็ลูกค้าเขาได้ทำแอร์ดิจิตอลมาแล้วนะครับตัวนี้นะเป็น CD ดิจิตอล FM นั่นเองนะครับแต่ระบบแอร์จะเป็นระบบ manual ครับตัวนี้นะครับเป็นระบบ manual อยู่นะครับบนพวงมาลัยก็ออปชั่นตามที่เห็นเลยนะครับลูกค้านะตัวนี้นะครับเป็น smart cab แล้วเรียบร้อยสามารถเปิด cab ด้านหลังได้ cab ด้านหลังก็เรียกได้ว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนะครับนะสำหรับการไปเดินทางท่องเที่ยวนะครับเหมาะเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องใหญ่ไม่อืดแน่นอนครับลูกค้าไปดูด้านหลังกระบะนิดนึงครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับมีการ เขาเรียกอะไรมีการเจาะมาแล้วหนึ่งครั้งก็คือเคยใส่คอกมานั่นเองนะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับคันนี้งวดผ่อนของเขานะครับจะอยู่ประมาณ 7,000 บาทครับแต่ปีนี้ครับลูกค้าปีนี้ลูกค้าผ่อนแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเต็นท์เรานะครับมีโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือจะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนะครับเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนะครับถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับปีนี้ผ่อนแค่ 3,000 บาทครับลูกค้าแต่ปีหน้าลูกค้าผ่อนประมาณ 6,000 บาทยาวไปตลอดสัญญาเลยนะครับผมสำหรับใครชอบ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับติดต่อไทยได้เลยครับที่เบอร์ 093-792-2016 นะครับให้โอกาส 10 ท่านแรกที่จองเข้ามาภายใน YouTube นะครับหรือเบอร์นี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามช่อง SLM Auto นะครับนะสามารถกดไลค์ที่ YouTube หรือว่า Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะครับเข้าไปตามติดตามกันได้เลยนะครับส่วนรถนะครับถ้าคุณจะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าให้เลือกรถที่เราสามเหลี่ยมออโต้นะครับแต่บริการส่งทางไกลเราก็มีเช่นกันสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมารับรถไม่ได้หรืออะไรเราส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะครับขอให้ท่านมีเครดิตที่ดีเท่านั้นเองโอเคครับวันนี้ก็ ราคาจากตัวนี้ที่ตั้งป้ายไว้นะครับอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาท วันนี้ไทยไม่ขายนะครับสำหรับใครที่ดู YouTube นี้นะครับราคาพิเศษของ YouTube นี้เลย จัดไปเลยที่ 439,000 บาท 439,000 บาทเท่านั้นครับจัดไปให้เลยลดไปให้เต็มๆเลย 3-40,000 บาทนะครับนะสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ผมนั่นเองนะสำหรับนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ว่าคันหน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับผมนะสำหรับวันนี้ไทยขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ